ฉันขับรถจะให้เอง
ไม่ดูเหมือนว่าเราน่าจะมาถูก
กลัวเลย
ก็นะ วิ่งวิ่งไปแล้วไปแล้วแล้วคนมารอบ
ไม่วิ่ง ไม่ไปแล้ว มันอยู่ไม่
มาไปไหน
ไปไหน
เอ้ย นายยิงได้แม่นมาก
ไปต่อดีกว่า
ระเบิดเป็นจูนระเบิดเป็นจูนยอดเป็น ตำรวจ เฮ้ย มันยิงไม่ได้เพื่อนยิงเลย
ยิง
โดนโดนโดน เต็มเต็มเลยเพื่อนฟืบน่าจะตายมั้งแต่ศพมันนิ่ง
เฮ้ยเพื่อนระวัง
เฮ้ยอะไร โอ้ อุ้ยขอบใจมากเลย
มีฮาฟูเฮ็ดยังสู
ตึงๆเลยเพื่อนอะไรอ่ะ ฮะเฮ้ยเดี๋ยวนี่เอ้ย
เฮ้ยไม่
โอ้โหเฮ้ย ทิ้งเลย
สวัสดีฮาฟูยิงกันยังเหรอไอ้
อ้าวทำอะไรไม่ได้อีก ไม่
อย่า
เฮ้ย
เปิดประตูเลย
แทงฉันอย่าแทงฉันอย่า
บินก่อนพี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวมันจะตุยโอ้ยไม่โดนหรอก
โอ้ my god เฮ้ยเอาแล้วพี่เอาเลยครับเอาเลยครับเออ โอ้เฮ้ยต่อได้ โอ้โห
สวัสดี
เละโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
สวัสดีครับยิงยังเหรอครับไอ้เลย
เออโอ้โหตบ
ตบอีกแล้ว
โอ้โห
เออ
มันมาแล้ว
เฮ้ยตอนไหนเอ็งก็โดนตบนะเนี่ย
มันมาทางนี้แล้ว
ตบมัน
ตบเลย
โอ้โห
โอเค
โดนตบ
เฮ้ย
อะไรวะ
อีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เฮ้ยอะไร
เงานี่ อย่าบอก
ดูเหมือนว่าเราอาจจะได้ตีกับเจ้านี่
บินขึ้น
ด็อกเตอร์นอนใช่แล
อีกแล้ว เจ้าตั้ว
ว
โอ้ my
แตก
มาสู้กัน
เข้า
god
ตึงๆ
มาดี
ร็อก
เข้ามา